นะครับวันนี้มาส่งงานที่นครปฐมนะครับ ตรงนู้นจะเป็นแพนที่ฟาร์มนะที่เรามากางเต็นท์ตกปลากัน ตรงนี้จะเป็นคลองหนองแดงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้วยที่ตกปลาฟรีนะเลยมาแวะตกปลาเล่นนะครับ ตรงนี้ก็เลยเอาตัว ฟูยุกิรังตัวใหม่ที่ได้มานะ ตัวนี้จะเป็นตัว R18 สีเขียวที่เอามาใช้นะครับ ตัวนี้เป็นฟูยุกิรัง GGY 3000 ฟูยุกิรังตัวนี้เป็น ZI 3000 ตัวฟูยุกิรังเหมือนกันเป็น FH 4000 นะเป็นสีฟ้าตัดน้ำเงิน ตัวนู้นจะเป็น KD OK 3000 แล้วนี้เป็นฟูยุกิรัง YW Red 3000 เราก็มาตกปลาเล็กเล่นนะครับ ตรงที่ห้วยหนองดินแดงนะ ตรงนี้บรรยากาศชิลๆสบายๆนะร่มๆส่วนฝั่งตรงข้ามนี่เป็นร่มไม้ใหญ่นะ สบายๆนะครับ ตัวนี้ตกได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นคลองหนองธรรมชาตินะ อยู่ที่ นครปฐมตัวนี้เผื่อใครมาตกปลาก็มาตกได้นะครับ ตรงนี้มีปลาหลากหลายนะปลาบึกปลานวลจันทร์ ปลาตะเพียนแดงนะที่ได้มาเมื่อกี้ ตรงข้ามก็เป็น แพนที่ฟาร์มนะครับ ตรงนี้ฝูงนึงเนี่ยลูกฮอกชะโดเนี่ย บรรยากาศยามเย็นก็มีคนมาตกเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เลิกงานกันตกแล้ว ส่วนใหญ่คนจะนิยมตกที่สะพานฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นคลองหนองดินแดงนะ ตกเล่นสักพักเดี๋ยวกลับแล้วนะครับ เดินทางกลับนนทบุรี